วันนี้ บรรยากาศยามเช้านะครับ พาเดินชมสวน พร้อมกับ หมอก ลงหนามากครับ รอบข้างเราจะเห็นหมอกเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูนาข้าวกัน อันนี้ก็จะเป็นสวนของเรา หมอกเยอะนี่ อันนี้ ช่วง7 โมงเช้าได้นะครับ เดี๋ยวเราดูไป เรื่อยๆนะครับ จะลงไป คันนากลางๆ อันนี้เป็นทุ่ง ข้าว นะครับผมนาข้าว อันนี้อยู่ใต้ต้นตาล เดี๋ยวจะดูรอบๆเวิ้งตัวเรา นะครับ อันนี้รอบๆนะครับ จากที่เราเดินมาเมื่อกี้ตรงสวนศิลป์สุขดีของเรา บรรยากาศ7 โมงเช้า เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ อันนี้นาข้าวของเราอายุได้ประมาณจะ2 เดือนแล้วนะครับ เราปลูกแบบ ไม่ใช้สารเคมี ปลูกข้าวพันธุ์หอมจินดานะครับ บรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่ง หมอกเยอะมาก บรรยากาศดีอยู่ครับตอนเช้านี้ จะมีผู้ช่วยมาด้วย ท้องทุ่งนาใครที่ไม่เคยเห็นแวะมา ช่วงนี้ก็ช่วงทำนานะครับผม บรรยากาศก็จะดีหน่อยนึง แต่ไม่แน่กลางวันอาจจะร้อนมาก บรรยากาศบ้านๆครับ ลมของไอจากหมอก จะกระทบผิวเราจะ อากาศจะเย็นนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีลมโชยอ่อนๆเห็นจากยอดข้าวพลิ้วไหวได้ เดี๋ยวเราหมุนรอบตัวเองอีกรอบหนึ่งเนาะตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศอีกทีนึง เดี๋ยวเพน บรรยากาศยามเช้า สูดลมหายใจลึกๆเข้าปอด นานๆทีนะครับที่จะได้บรรยากาศของ หมอกลงเต็มๆอย่างนี้นะครับ ท้องทุ่งนา ยามเช้า ที่สวนศิลป์สุขดีของเรา เห็นแล้วชื่นใจครับอย่างนี้ บรรยากาศ ลมพัด อ่อนๆแล้วก็มีหมอกรอบตัวเราเอง บรรยากาศสวยมากครับอยากให้มาชมนะครับ อันนี้ผม สูดลมหายใจเอาบรรยากาศ สดๆนะครับผมเผื่อทุกคนแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามีอะไรมีบรรยากาศดีๆที่สวนศิลป์สุขดีของเรา จะเอามา โชว์นะครับผมเอามาให้ได้ชมกันดีกว่า โอเคครับผมสำหรับ EP นี้